ซึ่งณปัจจุบันวัยรุ่นมุสลิมมุสลิมะเรามากพี่น้อง คาเซ่พี่น้องเคยได้ยินเลย แต่งานต่อใดละเศร้าอ่า เดี๋ยวก่อนเลยไม่ทองที่ ทองตัวใดคอยนี้กะตัวนั้น <laughs> เดือดร้อนมาถึงถวยมัมที่นั่นพี่น้องอืม นี่ทำท่าอีเป็นคาเซ่ที่ว่าเออวัยรุ่นเขานิยมนั้นพี่น้องอืมคอยจะมองเป็นเรื่องธรรมดาเลย
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
ซึ่งณปัจจุบันวัยรุ่นมุสลิมมุสลิมะเรามากพี่น้อง คาเซ่พี่น้องเคยได้ยินเลย แต่งานต่อใดละเศร้าอ่า เดี๋ยวก่อนเลยไม่ทองที่ ทองตัวใดคอยนี้กะตัวนั้น <laughs> เดือดร้อนมาถึงถวยมัมที่นั่นพี่น้องอืม นี่ทำท่าอีเป็นคาเซ่ที่ว่าเออวัยรุ่นเขานิยมนั้นพี่น้องอืมคอยจะมองเป็นเรื่องธรรมดาเลย นะ นะก็จีมองโบวัยรุ่นมุสลิมมุสลิมะนั่นพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้ เขาจะมองเป็นเรื่องธรรมดาโอ้ไม่เผือไม่นี่กะก่อนไม่ทองที่ นะนั่นเรื่องมันพอทองปั๊บ ไปถึงนี่กะ นะ เมื่อติดทองมาเร็วพี่น้องสองเดือนสามเดือนรู้ชัดเร็วเศร้าเร็วเห็นเรียบร้อยหมดว่าติดทองมาเร็วนี้แสดงว่านั่นคือซีนาพี่น้อง ถึงแม้จะนี่กะเร็ว หลังจากนั้นเกิดโลกมา ถึงแม้จะเกินระยะเวลาเกินหกเดือนสักทีก็ตาม ข้ายังคิดว่าเป็นลูกซีนานั่นแหละพี่น้อง ทำไมล่ะ เพราะมดลูกของผู้หญิงเรานี่ถ้าเมื่ออสุจิตกลงไปติดท้องแล้วพี่น้องอิงซัดดัลฟาโม ปากมดลูกจะปิดเรียดสนิท ลายักบาลูมานียัลอาคอรอมันจะไม่รับอสุจิอื่นใดที่จะเข้าไปแล้ว อ่านี่ ถึงพอเป็นลูกซีนาแต่เดี๋ยวนี้ฮูกุมการจัดการเดือดร้อนมาถึงเราตัวมัมนี่แหละ เบอร์ไม่ได้เป็นลูกของป้าล่ะของชายล่ะลูกซีนานี่ก็จะคิดให้กับหมามัน อ่าขึ้นไส้หมามัน พอถ้าเป็นลูกสาวแต่เดี๋ยวลูกซีนาเป็นเด็กผู้หญิงพี่น้องเคยเป็นวาลีมาล่ะ เวลามันนี่กา อ่าเนี่ยถึงเพ้อเพ้อก็ดีเราไปเอานี่เนี่ยที่ก็ว่าป้ามันนี่ มนุษย์เรียกว่าป้าเลยเนาะแต่ลักชาโรไม่ได้คิดให้ว่าเป็นป้า ไม่ได้เป็นอะไรกันพี่น้อง นะ นอกเสียจากว่าเป็นแค่เพียงพอเลี้ยง ถ้ากับว่าแต่งงานกับหมามันลูกติด ถ้ากับว่าแต่งงานกับยิ่งไม้ลูกติด นะพอรับนอนกับหมามันอยู่กับหมามันถ้ากับว่าลูกสีหน้านี้นี่กลายเป็นลูกเลี้ยงของเขาเท่านั้นเอง นะเนี่ย ซึ่งปัญหานี้เราก็ต้อง ต้องต้องใส่ใจเลยให้ความสำคัญพี่น้องอืม ป่านนี้แหละสาวกับสุดซาเจ้านี่กาเสียเสร็จเลยอืมไปก็เลยรูปไปเรียนกลางได้ไหนก็ดิอ่ามันเร็วไปแล้วพี่น้องอ่ะ อ่านี่กากันในทุกแม่เนอะบางคนเบื่อนี่กากันเร็วแต่งงานกันเร็วไปเรียนมาเลยกันไปเรียนกลางไหนก็เรียนกันเลยเนาะ แต่เมื่อนี่กาทุกตรงเร็ว แต่นั้นเลยมันเปล่าลาเลยพี่น้องอ่ะก็ของนี่กาทุกตรงนี่มันเปล่า <laughs> ยบยบลุบลุบหล่อหล่อซะว่าพอเชตันมันยอดอ่ะมันร้อยพี่น้องนะมันร้อยไปนั่นแหละนะสุดท้ายนี่พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น